ครับอันนี้เป็นดอกผักบุ้งฝรั่งชนิดหนึ่งนะครับที่ เรารู้จักกันดีในนามของ ดอกดาวนายร้อยหรือว่าดอกคอนสวรรค์นะครับ ก็เป็นไม้วงเดียวกับผักบุ้งที่เรากินทุกวันทุกวันเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามีลักษณะพิเศษนะครับ ดูลักษณะของใบนะฮะลักษณะของใบ ลักษณะของใบก็จะเห็นว่าใบเนี่ยฮะมันจะเป็นแฉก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 นะครับเหมือนก้างปลานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของมันนะครับ คอนสวรรค์หรือว่าดาวนายร้อยเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สามสีนะครับเท่าที่เคยรู้จักมานะครับก็จะมีสีแดงนี่นะครับพบง่ายที่สุดนะครับแล้วก็จะมีสีชมพู แล้วก็จะมีสีขาวนะครับ ดอก เมื่อบานออกนะฮะเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียที่อยู่ที่ที่อยู่ข้างในนี่นะครับสีขาวๆเนี่ยนะมันจะ ผสมพันธุ์กันนะฮะด้วยแมลงนะฮะ หรือว่าลมเสร็จแล้วมันก็จะ ติดเมล็ดนะฮะเหมือน นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นฝักนะฮะเป็นฝัก ฝักติดเมล็ดติดเมล็ดเราก็สามารถจะเอาเมล็ดนั้นไปเพาะเป็นต้นใหม่ได้นะครับ นี่ฮะอันนี้คือดอก ดอกของคอนสวรรค์ หรือว่าดอกของ ดาวนายร้อยนะครับ